ผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น ผู้ตรัสรู้ชอบ โดยพระองค์เอง ขอความนอบน้อม ต่อพระธรรม ที่พระองค์ได้ตรัสรู้ชอบ ประกอบด้วย สัมมาปฏิบัติ มาบัญญัติไว้ เพื่อเป็นเครื่องประดับสติ เพิ่มพูนให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิต อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ขอความนอบน้อม ต่อพระอริยสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ นำหลักธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประกาศเผยแผ่ ให้เราท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เกิดความเข้าใจเลื่อมใสศรัทธา ยังพระศาสนา ให้มั่นคงถาวร จนสืบ ชั่วกาลนาน ก็ขอเจริญพร คุณโยมผู้ใจบุญใจศรัทธา ต่อพระพุทธศาสนา นำมาซึ่งข้าวปลาอาหาร สังฆทาน สลักพัดผลหมากรากไม้ มาถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้จำ พรรษา อาศัยอยู่ณ วัดบ้านกลาง วิปัสสนานี้ ก็ด้วยผลบุญผลกุศล ที่คุณโยมทั้งหลาย ได้มองเห็นประโยชน์ในทางพระพุทธศาสนา เพราะว่าพระภิกษุ ท่านก็ไม่ได้รับจ้าง ไม่ได้ค้าขาย แต่อาศัยศรัทธา ข้าวปลาอาหารของชาวบ้าน เลี้ยงชีพ ยังอัตภาพให้เป็นไป เพื่อเป็นการขัดเกลา บ่มนิสัย ให้เบาบางจากกิเลสทั้งหลาย งั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย เราผู้เป็นชาวพุทธ เมื่อถึงวันสำคัญ ในทางพระพุทธศาสนา คือวันวิสาขบูชานี้ เป็นวันสำคัญที่ องค์การสหประชาชาติ ได้ยกย่องยัก ให้เป็นวันสำคัญของโลก ทั่วโลก ถึงแม้ว่าไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา แต่ทุกๆโลกเมื่อถึงวันวิสาขบูชาแล้ว เขาจะให้ประชากรของเขานั้นหยุดทำงาน เพื่อที่จะมาเฉลิมฉลอง ในวันสำคัญ ของโลก เรา คนไทย ชาวพุทธ เมื่อทราบข่าวอย่างนี้แล้ว เราก็สมควรอย่างยิ่ง ที่จะช่วยกันรักษาไว้ ให้มั่นคงถาวร ให้มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป เราจะไม่ทำลาย ให้เสื่อมหายจากรุ่นเหล่านี้ งั้น ในวันวิสาขบูชานั้น เป็นวันที่อัศจรรย์ อย่างยิ่งของมหาบุรุษหรือว่าพระ บรมครูศาสดาเอกของเรา ไม่มีบุคคลใดเลย ที่เกิดในวันเดือนปีตรงกัน แม้นวันประสูติ ก็ตรงกับวันเพ็ญเดือนหก แม้ในที่พระองค์ประสูตินั้น พระองค์ก็ไม่ได้ประสูติที่โรงพยาบาลหรือว่าที่บ้าน แต่พระองค์ประสูติที่ป่า หรือว่าเราพูดเป็นภาษาชาวบ้านว่าเกิดในป่า เพราะตามขนบธรรมเนียมประเพณีของประเทศอินเดียนั้น ผู้หญิง เมื่อจะคลอดลูกนั้น แต่งงานแล้วเมื่อจะคลอดลูกนั้นต้องกลับไปคลอดลูกที่บ้านเกิดของฝ่ายหญิง นั้นขณะที่ เดินทางไปได้ครึ่งทางเท่านั้น ก็เกิดอาการปวดท้อง ประสูติในป่า จนเติบโตมา มีอายุ สิบหกปี ก็อภิเษกสมรส จนได้ ลูกคนหนึ่งชื่อว่าราหุล เป็นบ่วง ผูกแข้งผูกขาเจ้าชายสิทธัตถะแล้ว จนในที่สุด พระองค์อยู่ในปราสาทมีสมบัติมากมาย เหตุใด พระองค์จึงทิ้งลูก ทิ้งเมีย ไปทนทุกข์ลำบากอยู่ หรือว่าบางคนอาจว่าจะไปเสวยความสุขเพียงคนเดียว พระพุทธเจ้า ของเราเห็นแก่ตัวไหม บางคนอาจจะวิเคราะห์ไปอย่างนั้น แต่ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงแล้ว พระองค์ ทรงมองการไกลยิ่งกว่า นั้นอีก แต่ถ้าพระองค์ครองเรือนอยู่แล้ว พระศาสนาอาจจะไม่เกิดขึ้น เพียงแม้ว่าพระองค์จะเป็นเจ้า ชายเป็นมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่เป็นเจ้าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ก็ตาม แต่ศาสนาอาจจะไม่เกิดขึ้น พระองค์ก็เลยมองเห็นประโยชน์ว่าถ้าเราอยู่อย่างนี้เราก็ได้แค่ประโยชน์ในปัจจุบันเท่านั้น ดังนั้นพระองค์ก็เลยเสด็จออกผนวช บำเพ็ญความเพียร ทิ้งลูกทิ้งเมีย ทิ้งสมบัติมากมายมหาศาล แต่ถ้าเราเป็นท่าน มีสมบัติมีมเหสีสวยสดงดงาม มีนางสนม บริวารคล่องหน้าล้นหลัง เราจะหนีออกบวชไหม อาตมาเชื่อได้เลยว่า โยมผู้ชายจะไม่หนีออกบวชเป็น